คือบีบให้ทางด้านของสองทีมเนี่ยเล่นกันก่อน
ใช่ครับ ดึงเอาความได้เปรียบครับ ทางจำนวนตัวผู้เล่นแล้วก็ position ครับ
ระเบิดใส่ไปทางด้านโซดีแอคครับ
เอาเหมือนปู smoke ให้เอโซเฟียครับเอาดิอะ
ครับ
ขอยืม smoke หน่อยแล้วได้บายม่วงออกไปนอกหัวแล้วโอ้ยล็อบบี้ครับ
โอ้โหตรงนี้โอ้ยไปแล้วโอ้โห ตาย
โอ้ sacrifice ตัวเองเลยครับเพื่อช็อต
โอ้โห
TikTok
นี่ดิ
เหงา
แล้วตรงนี้โอซาก้า โอซาก้าไปแล้วปั๊บปั๊บเข้ามาในบ้านออกประตูหลังบ้านสู่ข้างบ้านไบ5 3 2
ปีน
ปีนไหมโผล่มายิงเปิดจุด
ปึ้ม
ไปที่เรียบร้อย reload ก่อน โอ้ย S12K ก็บอกนี้ยังไง
ปั๊มปั๊ม
โอ้ย
ได้ไปสอง
ได้มาสองอะพิโล
นัด ได้รับกระสุนของไปมาสองนัด
ครับ
แล้วไป
โพสับโพสับโพสับ
เปลี่ยนเป็นสกาดีกว่ามั้งกระสุนหมดลูกซองนี่แหละถนัดกว่าอ้าวเนแถบได้มาหนึ่งเป็นโอซาก้าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับท่านผู้ชม
ลูกซอง อ้าว เหลือหนึ่งครับ พอตอนนี้เห็นแล้วเด้งเฮ้ยนี่
เก็บเข้ากระเป๋าก่อนเลย
ยิงก่อน จอดตรงนี้โผล่มายิงโอ้โห
อุ้ย
โดนสวนก็มาดังอัก ยิง
ได้หนึ่ง
สองไหม
ได้สอง
โอ้โห
สีหน้าครับสวยจัด บาบาเลียนเป๋เหมือนกันนะ
มาอีก
ตามเป็นเล่นแล้วอ้าว
เอ้ย 3 4ไหม
ไม่คนสุดท้ายเพื่อน
อ๋อโอเค
ถ้ามี kill feed ขึ้นบอกเลยว่าบันเทิงริชาร์ดแกเนตไปพอดีพอดีเฮ้อเรียบร้อยครับได้ที่ประเดชน็อกดาวน์ไปหนึ่ง
โอ้มาแล้ว มาแล้วไง
3-3
3-3
ปล่อยให้เขา reset หรือเปล่าแล้วแกเนตมาหลังรถครับไม่โดนและเห็นหัวบิชิลิ่งแล้วเปิดไม่ได้เหมือนกันแต่กอนครับคมจัดให้หัวบิชิลิ่งน็อกดาวน์ไปหนึ่งแต่เดินดับเข้ามาปาโซลิกพยายาม
เห็นแล้ว โอ้โห
snap ปาดเล่นอยู่ครับ
ครับ
ปาโซลิกวนอยู่หลังบ้านแล้วริชาร์ดต้องเข้ามา connect กับเพื่อนเลยฮะไม่งั้นลำบากครับเขาไม่ชิดหลังบ้านแล้ว
ไม่งั้นยุ่งไม่งั้นยุ่งโอ้โหเห็นแล้ว
แล้วเห็นขาเห็นหัว ริชาร์ดแล้วปาดยิงขาแต่ว่าริชาร์ดยิงหัวโอ้ย
โอ้ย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 เจ็บปวดเจ็บปวด
เจ็บหนักริชาร์ด
ยิง
เจอลูกซองสับมาแล้วใครจะคมกว่าริชาร์ดไม่ดีครับเปิดได้
ยิง โอ้โห เลยชาร์จ
ริชาร์ด
เอาดิ
ได้โอกาสปั๊มยา
มีประเด็นครับมีประเด็นจริงๆ
ได้หายใจหายคอครับมิสเตอร์โจบินี่ครับเข้ามาแตะเพื่อนไปก่อนเดอะก็อตไม่ให้แตะแล้วเขาจะนิ่งหรือเปล่านิ่งพอที่จะ reset หรือเปล่า
นิ่งดิ นิ่งพอดิ
ปาโซลิกครับปาดมาหน้าต่างก็เจ็บหนักเข้าไปในและแกรเนตจากเพื่อนตัวเองครับได้มาได้เราไปตามเดินทางของปาโซลิกครับตรงนี้มิสเตอร์โจ
โอ้ยล่วง ล่วง มิลโจ
reset เพื่อนขึ้นมาได้แล้วแต่ว่าคนสุดท้ายยังไงดีเหลือ 1-2ริชาร์ดวัดกันกับมิสเตอร์โจได้มิสเตอร์โจไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยบาบาเลีย
เอายังไง อ้าวโอ้โห เบบาเรียน
น วงไล่หลัง NKT สถานการณ์เปลี่ยนเล็กน้อยครับ
เฮ้ยระเบิดอีกลูก โอ้โห
โอ้โหไปครึ่ง
เพิ่งปั๊มมาแท้ๆมาเก็บยาเพื่อนไหม
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่ถึงครับ ปั๊ม
เติร์ดเห็นมาเก็บยาเพื่อนเล่นได้ต่อ
มีระเบิดไหมมีแต่โมโลทอฟครับแล้วก็สโมกครับ ไปโปะไปแล้วเปิดมาทั้งตัวเลยครับไทเกอร์บอกอยากวัดคมว่ะ
อ๋อ
ออกมาจากบังเกอร์ที
ต่างคนต่างมีไฟ
smoke ปิดขวา วงต่างคนต่างโดนไล่หลังมาแต่ไทเกอร์เนี่ยมีรถระเบิดครับเป็นบังเกอร์อยู่และไทเกอร์เขาแบบเซียนมากวัดคมกับผมที
โอ้โหอย่างฟาร์ม ได้อีก มาดิมาดิมาดิ
ได้โปรด please เอามาทีแต่ว่าเขามีออปชั่นมาด้วยไทเกอร์เจ็บหนัก
แล้วไฟ ไฟ ไฟ
ไทเกอร์แอบหลังรถไทเกอร์งานได้เป็นลูกซองไทเกอร์จะปั๊มยา
โอ้ย
first aid ไทเกอร์จะปั๊มยาและไทเกอร์ยังไม่โดนและปั๊มยาขึ้นไม่ได้ครับจังหวะเปลี่ยนกระสุน
โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มาดิ
ไปได้แทนวันวันครับโอ้โห
วันมันไอ้รถระเบิดอันนี้ใครก็ได้เอาออกไปที
วัดเหลี่ยมวัดคม วัดเหลี่ยมวัดคมแต่กระโดดมา
เอาออกไปที วิ่งวนหนังอินเดียหนังอินเดียติงดิ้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 งโน่นละซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาเดี๋ยวดิ วัดเข้าไป ไปแล้วเปิดมาเฮ้ยนิดนึงแล้วก็โดดบอกเฮ้ยไม่โดน
ยังคุณคมผมก็หลบผมหลบแล้วบอลเรียบร้อย NKD ดิ
อย่าไม่โดนแล้วแอบหลังแล้วเรียบร้อยใครอะ อ๋อ NKT
ครับ
ตัดมาด้วยลูกซองครับอีกด้านหนึ่งรูพัทมีเดียมขวานี่ฮะคนละหลุมโอ้เมาแย่ท่านผู้ชม
นี่โอ้โหหลุม โอ้โห ลงหลุมกันตรงนี้
คนนั้นไม่ใช่ลูกกอล์ฟ
เอาเดี๋ยวเราลงมาอีก
เอ้าไหลบายครับผ่านหน้าเมืองโคชิกิลงมาแล้วเปไปเจ็บหลังด้านซ้ายเปลี่ยนมาเป็นลูกซองด้านซ้ายเป็นลูกซองสแนปอยู่แล้วเป้งเขาให้
เอาดิ ว้าโดนโอ้โหเจ็บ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  โอ้ยหงายดิ
และได้ reset ครบ4ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ได้หรือเปล่านะ
ได้ไหมนะระเบิดลงตรงนี้ เฮเซนมาแล้วมาแล้วจ้า
มาแล้วลูกจ๋า
โอ้โห บึ้มโอ้โห
และเรียบร้อยครับโดนแกเนตปิดครับ
หายอะ